สวัสดีค่ะเพื่อน FC วันนี้วันที่ 2 ธันวาคม 2566 นะคะ เราพาเพื่อน FC มาเดินชมบรรยากาศตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันหยุดราชการนะคะ เดี๋ยวเรา มาเก็บบรรยากาศตลาดนัดวีรวัฒน์โยธิน แล้วก็อาหาร น่ากินขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศตลาดกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ถ้าเราเดินเข้าล็อก ที่ตะวันออกเลยนะคะ เราเข้าโซนนี้เลยนะคะ ได้ยินเสียง โปงลาง มาแต่ไกลเลยนะคะพี่ นี่นะคะ น้องก็ ถือพินเพื่อทุนการศึกษานะคะอันนี้ก็จะอยู่ในงานช้างก็มา ในตลาดวีรวัฒน์ด้วยนะคะ หาทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะ ใช้ความสามารถนะคะเพื่อนสี นี่ก็จะเป็นอาหารนะคะ โซดาอาหารปักใต้ชุดละ40 บาทนะคะอาหาร คนเยอะนะคะวันนี้วันเสาร์ บรรยากาศให้ชม
มานะครับ
อาหารก็จะวางสองฝั่งนะ
เฉาก๊วยนะครับนอกจากอร่อยแล้วก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายนะครับเช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัด
จะเป็นผัดไทย
ลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบ
โตเกียวไส้ทะลัก ไข่ข้าวไข่ด้านไข่ล่างๆนะคะ ยำแหนมสด ยำแหนม หลายอย่างเลยนะคะสิชอบอันไหนก็เอาอันนั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นหูหมู เดินนะคะบรรยากาศอาหารตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินเราไม่ได้มาเดินหลายอาทิตย์แล้วนะคะเพราะติดงานช้าง อันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศ ให้ชมกันนะคะ อาหารสุขภาพสลัดอาหารสุขภาพนะคะ คนเยอะนะคะ องุ่นนะคะ ผลไม้ คนเยอะนะคะ FC เพิ่ง5 โมงกว่าๆนะคะ ยังไม่มืด คนเดิน เริ่มเยอะถ้า6 โมงก็จะเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้ก็แตงโมนะคะ ข้าวโพดมะม่วงแก้วขมิ้นกิโล25นะ เดินหาอาหารแปลกๆหน่อยนะซี ไส้กรอกในภาค ไก่นะคะ เนื้อไก่กิโล40 <laughs> ถ่ายแล้ว ถ่ายหลายรอบแล้วร้านนี้ <laughs> อันนี้กำลังปรุงอยู่นะคะซี ปรุงอยู่นะคะ เดินนะคะเราเดินดูบรรยากาศตลาดนะคะ ปลาตัวโตๆ80 60 70 80 100 150 130 120นะคะย่างร้อนๆไก่ก็ย่างแบบร้อนๆเลยนะคะไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะ ร้อนนะพี่ ตัวละ120น่ากินนะตัวโตๆเลยนะคะ ไก่ย่างเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่นนะคะ หมูย่างนะคะย่างถ่านนะคะ ดูเหมือนจะห่างๆกันนะคะพี่ อันนี้เป็นกุ้งนะ เดินบรรยากาศตลาดนะคะ ไข่เขย่า เป็ดพะโล้นะคะ เอามาย้ายมาอยู่ตรงนี้เหรอ หยุด เป็นยังไงบ้างหายแล้ว สู้ๆนะ <laughs> เอาเถอะสู้ๆเรายังมีโอกาสอยู่ FC ก็เดินตลาดแต่วันนี้ดูเหมือนว่าตลาดจะเบาๆนะคะหรือว่าควันหลงจากงานช้างก็เลย เงียบก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วก็ เที่ยวแบบอุตลุดเลยงานช้างนะคะก็เลย อาจจะ คนก็จะเบาบางก็ได้นะคะนี่เดาสถานการณ์นะคะ
เนื้อคูค่ะ ไม่ ส้มเขียวหวาน3 โล 100
ดูสีน่าจะโอเคนะไม่นะ
โอยู
ฮะ
ก็หวานจืดอ่ะ
3 โล 100
ขนมถ้วย กะทิปาลินะคะ อร่อยนะคะขนมถ้วย เดินต่อนะคะพี่เดินต่อ
ได้แบบที่ก็ทำ
อาหาร เก็บบรรยากาศในตลาด นัดวีรวัฒน์โยธินนะคะให้กับทุกคนได้ชมกันนะคะ วันนี้ดูเหมือนตลาดจะเซาๆนิดนึงหรือเปล่านะคะเพราะว่า ค่อนข้างเงียบนะคะพี่ ตลาดวันนี้เงียบนะคะยังไม่คักเท่าที่ควรค่ะ ก็มีอาหารอย่างเดิมๆนะคะ
แล้วก่อนนะครับ
ราคาเบาๆนะคะพี่ เป็นตลาดนัดวันเสาร์ที่เงียบนะคะพี่ ค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ เดินน้อยเพราะว่าวันนี้ตลาดมีเช้าเย็นเลย นะคะก็เลย บรรยากาศ บางๆหน่อยนะคะ เราเดินไปนะคะพี่เดี๋ยวเราจะไปจบฝั่งนู้นนะคะ นี่คือบรรยากาศตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินในวันเสาร์ที่2 ธันวาคม 2566 นะคะ ก็คือนี่คือบรรยากาศตลาดของกินก็ ยัง เหมือนเดิมนะคะจาน50
มาไกล
เรายังไม่เห็นอะไรแปลกๆใหม่เลยนะคะ
เฉาก๊วยทั่วไป
ที่จะได้
นะครับเราต้องลองชิมเนื้อเฉาก๊วยก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่
ที่ผัดไทย
ยังไม่เคยกินเฉาก๊วยแท้ลองมาชิมดูว่าเฉาก๊วยแท้เฉาก๊วยชากังราวนั้นอร่อยจริงหรือเปล่านะครับ
ระยอง
ถ้าท่านจะกินเฉาก๊วยครั้งต่อไปก็อย่าลืมนะครับเฉาก๊วยแท้เฉาก๊วยชากังราวนะครับเฉาก๊วยชากังราวนะครับ
น้ำลำไย
กราวเนี่ยนะครับกราวเนี่ย
ผลไม้แล้วเดินมาถึงฝั่งนี้แล้วนะคะพี่ วันนี้ช่องโตรัศมีไลฟ์สไตล์พาเดินตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินชมบรรยากาศอาหารแล้วก็ พืชผักนะคะ แล้วก็ หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตรงรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสุขสมหวังจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ